สวัสดีครับวันนี้พบกับเพจอู่สีกอเก้าshop นะครับอู่แป้งหน้าทำสีรถยนต์นะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมารีวิวสีแดงแก้วมุกทองสูตรใหม่นะครับสีก็จะเป็นสีระบบ ทู เค แห้งช้าเต็มระบบนะครับแลคเกอร์ทินเนอร์ก็จะเป็นนกแก้วนะครับอุปกรณ์ชิ้นงานของเราก็จะถอดพ่นทุกชิ้นนะครับอันนี้คันนี้นะครับแก้มที่เห็นว่ายังไม่ได้ถอดนะครับเพราะว่า เดี๋ยวจะถอดรอบหลังนะครับแล้วก็จะพ่นห้องเครื่องอันนี้จะมีเก็บรายละเอียดในห้องเครื่องอีกชุดใหญ่นะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะพามาดูนะครับด้านวงกบประตูสี่บานนะครับเราก็จะถอดพ่นหมดทุกชิ้นนะครับผม ในส่วนของด้านกระบะนะครับเราก็จะถอดพ่นกระบะก็จะพ่นอีกรอบนึงนะครับ แล้วก็ด้านหัวเก๋งด้านหลังนะครับเราก็จะพ่นมิดด้านล่างนะครับคือจุดไหนเป็นจุดอับเราจะพ่นให้มิดชิดเลยนะครับด้านขอบประตูด้านในขอบวงกบด้านในแล้วก็แผงประตูด้านในเราก็จะพ่นเคลือบให้ไปทุกจุดก็คือเหมือนว่าสไตล์ออกมาคล้ายรถออกจากศูนย์อะไรประมาณนี้ครับ เราความละเอียดก็จะเก็บให้ในในระดับหนึ่งเลยนะครับแต่คุณภาพสีหรือว่าเกรดสีเกรดสีเราก็จะใช้เป็นระบบ ทู เค แห้งช้าเต็มระบบนะครับในส่วนของแลกเกอร์ที่เลือกใช้นกแก้วเพราะว่า มันจะมีความแข็งแรงของเม็ดตัวเนื้อแลกเกอร์มากกว่าเวลาเจอหินเจออะไรกระเด็นใส่กระท้อใส่อะไรประมาณนี้ครับมันก็จะมีความแข็งแรงมากกว่าแลกเกอร์ตัวอื่นๆนะครับผม แต่ในส่วนที่สำคัญก็คือมันก็จะอยู่ที่ช่างด้วยนะครับว่าช่างเขาจะทำมาในรูปแบบลักษณะแบบไหนนะครับวิธีการผสมแลกเกอร์เอยวิธีการผสมทินเนอร์เอยนะครับผมมันไม่ได้อยู่ที่ว่าใช้ของดีแล้วทุกอย่างมันจะได้ดีตามของไปทั้งหมดนะครับงานของอู่เรานะครับจะเป็นงานละเอียดถอดแบบนี้ทุกชิ้นนะครับแต่งานละเอียดก็ไม่ได้หมายความว่าผมจะไม่ได้ผิดพลาดเลยนะครับงานแก้ผมก็มีนะครับงานดีผมก็มีงานเสียผมก็มีเยอะนะครับไม่ได้อวยพรตัวเองว่าทุกอย่างมันต้องเป็นงานที่ดีหมดเลยนะครับผมยังไงก็ฝากติดตามอู่เพจสีกอเก้าshopด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับ
นั่นแน่ รู้จักดีเจพีหรือเปล่า